สวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว รีวิว Resource Pack ผมนะฮะ ที่ผมทำเองนะฮะ Resource Pack นี้จะแจกดีไหมเนี่ย ไม่แจกดีกว่ามั้งหรือแจกดีวะ วันนี้ผมจะมารีวิว Resource Pack ที่ ผมทำเองด้วยมือ ทำเองด้วยมือจริงๆฮะ ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อก็ดู น่าจะได้แล้ว ทำเสียงเอฟเฟกต์ในเกม อันนี้ไม่ใช่เป็นการตัดต่อนะ อันนี้คือ Resource Pack ของผมจริงๆนะครับ มันเป็นเสียงของ Resource Pack แล้ว Resource Pack อันนี้ก็ชื่อว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ ใครมาเคาะระฆังวะ เวลาตกจากที่สูงเนี่ยมัน เราไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะ เนื่องจากเราตายใช่ไหม เห็นไหม มันเลื่อนรถแล้วรู้สึก อืม มันเลื่อนรถอะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ Resource Pack ตัวนี้นะ เราจะมีความสุขตลอดชีวิตนะ เวลาเราตกจากที่สูงนะครับ จับตาดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดเราตกจากที่สูงโดยใช้ Resource Pack ผมนะฮะ จับตาดูดีๆนะครับ ว่าเราใช้ Resource Pack ตัวนี้เนี่ย เราตกจากที่สูงเนี่ย มันจะเป็นยังไง ลองดูกันนะครับ โคตรฟิน บอกเลยว่าโคตรฟิน อีกอย่างหนึ่งฮะ เวลาเรากดที่เมนูนะฮะ เห็นไหม ได้เสียงอะไรไหม เสียงดังเกิน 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 แนะนำฮะ ถ้าเกิดจะ เล่น Resource Pack กันดีก็ปรับที่ห้าสิบพอ โอ้กูแตก คือ Resource Pack นี้มันไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะครับ เนื่องจากกูขี้เกียจแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรหรอก ง่ายๆก็คือคลิปนี้มันคือคอนเทนต์ล้วนๆนะครับ สิ่งที่ผมเพิ่มเข้ามาในในเกม Minecraft อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือซอมบี้นะฮะ ผมก็ใส่เสียงที่ทุกคนก็น่าจะคิดถึงกันดีนะครับ แย่งซีนกูเหรอ มึงแย่งซีนกูเหรอฮะ บอกเลยว่า
จุดหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ยอุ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 ้ย ไม่ใช่เสียงนี้ ไม่ใช่เสียงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงนี้ เหี้ย นี่คือเสียง นี่คือม็อบที่ผมใส่เสียงให้ตัวเดียว ก็คือเป็นม็อบซอมบี้ที่บอกเลยว่าทุกคนก็น่าจะหาหาเจอนะครับ นั่นคือม็อบซอมบี้ คือมันบอกเลยว่า monster ตัวนี้มันหาง่ายมาก ถ้าเกิดว่าเราทำ set night ไม่ต้องเสกมาก็ได้วะ เออทำ set night เป็นน่าจะเป็น monster ที่หาง่ายที่สุด ทำให้ผมได้คิดอะไรดีๆออกก็คือมันก็เลยใส่เสียงเข้ามาเอออะไรของผมผมอธิบายผมผมอธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับนี่คือม็อบซอมบี้ที่ผมใส่เสียงให้ตัวเดียวเท่านั้นยกเว้นสลามสลามสลามกูไม่ได้เพิ่มดีกว่าไก่กูก็ไม่ได้เพิ่มยกเว้น เอ็น พี ซี ที่ผมได้เพิ่มมามีเจอละ
แหมมันจะหอมฉุย
เออ เป็นไง
กูเป็นใครแล้วเอง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
อย่าดีกว่าไอ้น้องเสียงนาคม
แหมมันจะหอมฉุย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
นี่คือเสียงตีซอมบี้
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เอาถ้าเกิดว่าเราฆ่าซอมบี้
พี่ไม่ได้แพ้
กูเป็นใครแล้วเองจะหนาว
แต่พี่ออมให้
ที่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ก็คือเป็นเสียงตายของซอมบี้นะครับคือเป็นม็อบตัวเดียวที่ผมเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เพิ่มเข้ามาอีกแล้วมันก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละมันมันเหมือนเดิมยังไง Sound Effect เหมือนเดิมครับก็คือคิดอะไรไม่ออกก็คือมันความตั้งใจของผมอยู่แล้วที่ผมจะใส่เข้ามานะครับ ใช่มันก็คือเอฟเฟกต์ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะที่ผมใส่เข้ามาในซาวของ Minecraft ก็คือ Flint and Steel ฮะ มันนั่นคือไฟแช็กที่
จุดหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
จุดหาพ่อมึงเหรอ
จุดหาพ่อมึงเหรอจุดหาพ่อมึงเหรอ
จุดหาพ่อมึงเหรอ
จุดหาพ่อมึงเหรอ
จุดหาพ่อมึงเหรอพ่อมึงเหรอจุดหาพ่อ
จุดหาพ่อมึงเหรอ
พ่อมึงเหรอ
มึงเหรอ แล้วนี่คือ เอ็น พี ซี นะฮะที่ผมได้ใส่เสียงเข้ามาเฉยๆยาโลจากอนิเมะเรื่องอะไรวะไม่รู้ครับเดี๋ยวใส่ให้ตรงนี้เอาเองฮะ โอ้ my god แล้วก็มีอะไรอีกอะที่ผมได้ใส่ในเกม Minecraft ใช่มันมีอีกนะฮะนั่นก็คือ ที่ทุกคนเห็นในเมื่อกี้มันคือเพลงครับเพลงนี้อย่าเปิดเลยฮะกูอาย ดาแม่นาโดโยพอพอลิขสิทธิ์โอ้โหเพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยยกเว้นเพลงนี้ครับน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์ ซาอุโกกุนาเตชินาโยนิโช เนอุโยชิวาอินาเล ร้องโคตรมั่วเลยโซโตพอพอพอไอ้ห่าหายที่ไหว <laughs> เออวะมีอีกอย่างหนึ่งนี่หว่าเยอะเหมือนกันเลยเนี่ยที่ตัวเองเพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft เนี่ยหรือประตูนะประตูที่ผมได้เพิ่มเข้ามา
เปิด
เปิด
ปิด
ปิด Resource Pack ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันดีไหมหรืออะไรติดขัดตรงไหนก็บอกมานะครับโอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย